สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้นน้ำยากะทิแซ่บๆจ้ะพี่น้องเพีย อุ้ยใส่เม็ดผักเกษตรมาบ่หลายพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้อง เส้นเป็นตังเมเลยพี่น้อง มึงเนี่ย เส้นข้าวปุ้น เส้นใหญ่ๆพี่น้อง คนก่อนฮ้อนคัก อุ้ย เส้นบ่คืออยู่แถวบ้านพี่น้อง มายามยา เส้นข้าวปุ้นบ้านเพิ่นใหญ่ๆเส้น ซดน้ำก่อน แซ่บ มะเขืออ่อนๆ ใส่เลยพี่น้อง กินกับโหระพา บ่มีผักอีตู ไม่ได้ไปตลาด หอม ม้วนเส้นใส่เลย หอมคือกันพี่น้องโหระพา แซ่บแฮง เส้นใหญ่ๆพี่น้อง ผักกับผักแกล้มกับบ่หลายมื้อนี้ นี่ของย่าปลูกพี่น้อง แซ่บ กินกับทราย หอมๆ กินอยู่ใต้ฮ่มบักม่วงพี่น้อง หามุมถ่ายบ่ได้ แมงหมี่ตอมตาแล้ว เกลือเปาะ กำลังอ่อนพอดีกิน ซดเอาเม็ดผักกระเฉดนำพี่น้อง แซ่บ อ่อน กินกับโหระพาก็แซ่บพี่น้อง อุ้ย ผักอีตู่ แซ่บคือเก่า ตอนใหญ่แฮงพี่น้อง เส้นมันก็เลยติดกันเนี่ย มันเส้นใหญ่แฮงโพด แดดก็ฮ้อนพี่น้อง น้ำข้นๆ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า